สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบกันหน่อย มาช่วยกันถอดรหัสสิ่งที่เรียกว่ารสชาติเพี้ยน ที่อาจจะแอบซ่อนอยู่ในเบียร์แก้วโปรดของเราครับ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ จิบเบียร์เข้าไปแล้วแบบ เอ๊ะทำไมรสชาติมันแปลกๆจัง เหมือนมีกลิ่นแอปเปิลเขียวๆ หรือบางทีก็เหมือนกระดาษลังเปียกน้ำ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับว่าไอ้รสชาติพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่ โอเคครับ มาเริ่มภารกิจกันเลย เราจะสวมวิญญาณนักสืบเบียร์เพื่อไขปริศนาของสิ่งที่เรียกว่า Off Flavors หรือก็คือรสชาติที่ไม่พึงประสงค์ในเบียร์นั่นเอง จริงๆ แล้วเนี่ยรสชาติเพี้ยนๆพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่รสชาติที่แย่นะครับ แต่มันคือเบาะแสชั้นดีเลย มันบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของเบียร์แก้วนั้น ตั้งแต่ยังเป็นเมล็ดมอลต์จนมาอยู่ในแก้วของเรา มันเป็นสัญญาณที่บอกเราได้ว่า เอ๊ะอาจจะมีอะไรบางอย่างผิดพลาดไปนะ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ เราแก้ไขมันได้ครับ เอาละครับ ได้เวลาลงพื้นที่สืบสวนหาตัวผู้ต้องสงสัยที่พบบ่อยที่สุด พร้อมกับเรียนรู้วิธีปิดคดีรสชาติเพี้ยนพวกนี้กันแล้ว ไปกันเลย
ผู้ต้องสงสัยกลุ่มแรกของเราเนี่ยมาจากขั้นตอนที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของการทำเบียร์เลย นั่นก็คือการหมักครับ มาดูกันว่ามีใครเป็นผู้ต้องสงสัยขาประจำบ้าง
จำรสแอปเปิลเขียวที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกได้ไหมครับ นั่นแหละครับ คือลักษณะเด่นของสารที่ชื่อว่าอะเซทาลดีไฮด์หรืออะเซทาลดีไฮด์มันให้รสและกลิ่นที่ชัดเจนมาก เหมือนแอปเปิลเขียวที่เพิ่งหั่นสดๆเลย หรือบางทีก็อาจจะคล้ายๆ กลิ่นฟักทองดิบครับ และจะไขคดีแอปเปิลเขียวนี้ได้ยังไง บอกเลยว่ากุญแจสำคัญอยู่ที่ยีสต์ล้วนๆครับ เราต้องเริ่มจากยีสต์ที่แข็งแรงมากๆ ให้เวลาเขาทำงานหมักให้เสร็จสมบูรณ์ และที่สำคัญคือให้เวลาเบียร์ได้พักอยู่กับยีสต์นานขึ้นอีกหน่อย เพื่อให้ยีสต์ได้เก็บกวาดของเสียหรือรสชาตินี้ออกไปให้หมดจด แล้วก็แน่นอนว่าก่อนเริ่มหมักต้องเติมอากาศให้ wort อย่างเหมาะสม เพื่อให้ยีสต์มีพลังเริ่มต้นทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ
ผู้ต้องสงสัยรายต่อไป ให้กลิ่นรสที่ฟังดูแล้วอาจจะอร่อยนะครับ นั่นก็คือ diacetyl หรือ diacetyl ซึ่งให้กลิ่นรสเหมือนเนย butterscotch หรือป๊อปคอร์นเนยฉ่ำๆหน้าโรงหนังเลย แต่เชื่อเถอะครับว่าในเบียร์ส่วนใหญ่เราไม่ได้อยากได้กลิ่นนี้เท่าไหร่
วิธีจัดการกับเจ้ากลิ่นเนยนี่ก็คือ ใช่แล้วครับ ให้เวลากับยีสต์อีกแล้วสำหรับเบียร์สไตล์ลาเกอร์ เราสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า diacetyl rest ได้ คือการค่อยๆ เพิ่มอุณหภูมิในช่วงท้ายของการหมัก เพื่อปลุกให้ยีสต์ตื่นขึ้น มากินเจ้าไดอะซิทิลนี้ออกไปให้หมด และก็เหมือนเดิมครับ อย่ารีบแยกเบียร์ออกจากยีสต์เร็วเกินไป และต้องแน่ใจว่า wort มีออกซิเจนเพียงพอในช่วงเริ่มต้น
ทีนี้มาดูผู้ต้องสงสัยในตระกูลฟีโนลิกหรือฟีโนลิกกันบ้างครับ ที่น่าสนใจคือคำคำนี้มันอธิบายได้หลายกลิ่นรสเลย อย่างแรกคือคลอโรฟีโนลิก อันนี้จะให้กลิ่นเหมือนยาฆ่าเชื้อเหมือนพลาสเตอร์ยา ซึ่งสาเหตุมักจะมาจากน้ำที่เราใช้มีคลอรีนปนเปื้อน ส่วนฟีโนลิกแบบอื่นๆ อาจจะให้กลิ่นเหมือนเครื่องเทศอย่างกานพลูพริกไทย หรือบางทีก็เป็นกลิ่นพลาสติกเลย ซึ่งอันนี้มักจะเกี่ยวกับสายพันธุ์ของยีสต์ที่เราเลือกใช้โดยตรงครับ
เอาล่ะครับ เกลียนที่เกิดเหตุบ้าง คราวนี้เราจะมาตรวจสอบหลักฐานที่มาจากวัตถุดิบและน้ำโดยตรงกันเลย
คำนี้อาจจะฟังดูยากนิดหนึ่งนะครับ astringent หรือความรู้สึกฝาดในปาก จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่รสชาตินะครับ แต่มันคือความรู้สึกหรือ mouth feel ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนตอนที่เราดื่มชาที่ชงไว้นานๆ หรือเผลอไปเคี้ยวเปลือกองุ่น ความรู้สึกแห้งๆ สากๆ ที่เคลือบปากเราไว้ นั่นแหละครับ คือ astringency
แล้วเราจะหลีกเลี่ยงความรู้สึกฝาดๆแบบนี้ได้ยังไง ง่ายๆเลยครับ เราต้องพยายามไม่สกัดเอาสารแทนนินจากเปลือกมอลต์ออกมามากเกินไป ซึ่งทำได้โดยการควบคุมอุณหภูมิน้ำตอนล้างมอลต์หรือ sparge ไม่ให้ร้อนจัดเกินไป อย่าบดมอลต์ละเอียดเป็นแป้ง และก็ต้องควบคุมค่า พี เอช ของน้ำให้เหมาะสมด้วยครับ
เอาละครับ เรามาถึงกลุ่มผู้ต้องสงสัยกลุ่มสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเกี่ยวข้องกับขั้นตอนการผลิตและสภาพแวดล้อมโดยตรง มาตามรอยกันต่อเลยฮะ
โอ้โห นี่คือศัตรูตัวฉกาจของเบียร์สดใหม่เลยครับ Oxidize หรือการเกิด oxidation มันทำให้เบียร์มีรสชาติเก่าๆ จืดๆ เหมือนกระดาษเปียกๆ หรือลังกระดาษแข็ง บอกเลยว่าเป็นรสชาติที่ทำลายความสดชื่นของเบียร์ไปแบบหมดจดเลยทีเดียว
เรื่องนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ออกซิเจนเนี่ยเป็นเพื่อนรักของยีสต์ในตอนเริ่มต้น แต่เป็นศัตรูตัวร้ายของเบียร์หลังจากที่หมักเสร็จแล้ว ดังนั้นทุกขั้นตอนหลังจากหมักเสร็จ เราต้องการออกซิเจนออกไปให้หมด ไม่ว่าจะด้วยการถ่ายเบียร์อย่างนุ่มนวลที่สุดไม่ให้กระฉอก การปิดฝาขวดและซีลถังให้แน่นสนิท หรือถ้าทำได้ก็คือการไล่อากาศในภาชนะบรรจุด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนครับ
และแล้วก็มาถึงกลิ่นที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีที่สุดครับ Light Struck หรือที่เรียกกันติดปากว่ากลิ่น skunky ใช่แล้วครับ กลิ่นเหมือนสกังค์นั่นแหละ เป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อย่างรุนแรงเลย
สำหรับคดีนี้เนี่ยวิธีแก้ปัญหานี้ง่ายและตรงไปตรงมามากครับ เพราะผู้ร้ายมีแค่คนเดียว นั่นก็คือแสง โดยเฉพาะแสงแดดครับ ดังนั้นเราต้องปกป้องไวน์และเบียร์จากแสงในทุกวิถีทาง เลือกใช้ขวดสีชาที่กันแสงได้ดีที่สุด และพยายามหลีกเลี่ยงขวดสีใสหรือสีเขียวครับผม
โอเคครับ หลังจากที่เราสืบสวนกันมาพอสมควรแล้ว ก็ถึงเวลาสรุปแฟ้มคดีฉบับสุดท้ายของเรา เพื่อเตรียมตัวไปถอดรหัสเบียร์แก้วต่อไปของคุณกัน
ถ้าจะให้สรุปเป็นกฎทองของนักสืบเบียร์หรือ Brewer's Golden Rules ก็จะเห็นว่าหัวใจสำคัญมันวนเวียนอยู่ไม่กี่อย่างครับ หนึ่ง. ยีสต์ต้องแข็งแรงเสมอ อันนี้สำคัญสุดๆ สอง. การควบคุมอุณหภูมิต้องเป๊ะ สาม. ความสะอาดต้องมาก่อน และสุดท้ายต้องกันออกซิเจนให้ห่างจากเบียร์ที่หมักเสร็จแล้วให้ได้ นี่แหละครับกุญแจสู่เบียร์ที่ยอดเยี่ยม
และนี่คือ mindset ที่สำคัญที่สุดเลยครับ การเจอรสชาติเพี้ยนเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเป็นนักต้มเบียร์ที่แย่เลยนะ แต่มันคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเก่งขึ้นต่างหาก เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียนไม่ใช่ความล้มเหลวครับ
และตอนนี้ในเมื่อคุณมีเครื่องมือของนักสืบเบียร์อยู่ในมือแล้วคำถามก็คือ เบียร์แก้วต่อไปในมือคุณกำลังจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรให้คุณฟังครับ